กับสวัสดี แฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ กราบสวัสดีงามๆพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้เอี้ยง Channel และก็อาจารย์แหล่ครับ <coughs> อยู่บ้านพ่อเพชรพี่น้อง พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องมาติดตามย้ำโค้งสุดท้าย ของพ่อเพชรครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางของพ่อเพชรไหมา ชุดต่องวดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโอ้ยล่ะคำแพงงวดตัวนี้ที่มันสดใสเห็นคนเก่าบักหลายขึ้นเลยพี่น้อง เอฟ ซี บรรไทยชีวิตมา ตั้งแต่ ปีใหม่หมดละพี่น้อง เอฟ ซี หลังปีใหม่อยู่สองประมาณ มีนาเมษานี่ว่าเพิ่นเอาต้นงวดตัวนี้มาเพิ่นเป็นไทยชีวิตมาพี่น้อง เอฟ ซี ขึ้นมากก็มีสีมีสัน ง่วงหูจะคว่ำพี่น้องหูจะคว่ำหูจะคว่ำ เย็นนี่ให้น้องพ่อเพชรแล้วพี่น้อง <coughs> มีน้องให้พ่อเพชรแล้ว กำลังทองไข่อุ้งปุงแล้วสีสันก็กำลังดี อ่ะไปบนตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดต่องวดของพ่อเพชรเนาะ นี่พี่น้อง เอฟ ซี ชุดต่องวดพ่อเพชร ให้แนวทางมาจะเป็นหนึ่งห้าเจ็ด ตัวที่เป็นเน้นตัวที่เป็นวงก็คือหนึ่งสอง เป็นอย่างคือว่าหนึ่งสองเอ็ดสำหรับหลายคนหลายคนกับมือนั้นก็เห็นคอมเมนต์อยู่มาสอบถามอยู่ มันเลขมันตรงกันครับ แฟนเพิ่นพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพิ่นมักตัวนี้แหละว่าฉันแล้วว่า แต่ว่ากับบ่แน่บ่นอนได้พี่น้อง เอฟ ซี แนวทางมันออกไปได้บ่ทุกทิศทุกทางครับพี่น้อง มื้อนี้ <coughs> ตามย้ำโค้งสุดท้าย ท้ายสุดโค้งครับพี่น้องว่ารูปแบบแนวทางพ่อเพชรมีอย่างเพิ่มเติมบ่ หลังจากที่หนึ่งห้าเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ด แล้วก็มาหนึ่งสองสองเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดสามตัวจะมีอยู่สามชุดสี่ชุดแค่นั้นแหละครับพี่น้อง สามตัวก็จะมีชุดเดียว ไปบอกไปจ่ายกับพ่อเพชรครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เป็น พอดีเว้นบ้างพี่น้องมื้อนี้แอดเองมาช่วงบ่ายๆกำลังว่ามีแขก เพราะฉะนั้นเต็มร้านอยู่เลยพี่น้อง เอฟ ซี ขายดีครับ ขายผู้เดียวยองๆอยู่พี่น้องโคตรขยัน มีแล้วเขาเรียก ขยันทำมาหากิน ไม่อด ว่าเขาว่า ใจสิเบิดแหละพี่น้อง แล้วขอลอย คนคนจะ สวัสดีพ่อเพชรครับสวัสดีพ่อเพชรครับ
โอ้ยเก่งเลยมากเลยนี่
สวัสดีพ่อเพชร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหโหคนขยันพี่น้อง
โอ้แต่แต่แต่กำลังทำความสะอาด
อยู่ผู้เดียวขอรอ
โอ้ย้ายเมื่อเมื่อกี้เนี่ย
ย้ายเมื่อแล้วสันแล้ววะโอ้
กลับแล้ว
ยายกลับแล้วสันแล้ววะ
คนเดียวโคโล
โอ้
เออไปไหนไม่ไหนบ่ส่งเสียงอาจารย์แล้ว ฮะ
ตามย้ำโค้งสุดท้ายพี่น้อง
ว่า บ่ทันมีหยังนี่เด้
ว่าเห็นอย่างอยู่แล้ววะ
บ่ ทันได้ฝันอยู่
ฮะ
บ่ทันฝันอยู่
บ่ให้ฝัน
อืม
บ่ให้ฝันก็สิตัวเก่าตัวคันว่าซั่น
แม่นตัวเก่าหั่นน่ะ
แม่นบ่ อัน เอฟ ซี มาถาม
ฮะว่า
อีหยังอันหนึ่งสองสองหนึ่ง ที่ว่าอัน ประเภทบอกว่าบอกกันลังไม่ว่าซั่นแล้วว่า
หืม
เอฟ ซี ให้สงสัยสิได้บัดนี้
โอ้
หนึ่งสองเนี่ย
เอามันยังมันบอกบ่ได้เนาะ
เออ ผู้ใดมากันจังเอาดิ
เออบอกบ่ได้จะมักจะซื้อเอาซะ
อืม
<laughs> บอกบ่ได้หนึ่งสอง
เออ
อ่า อยากบอกเยอะบอกบ่ได้ไหม
เออ บอกบ่ได้แล้วว่าแต่ว่าผู้ใดมาก็ซื้อเอาระวังบ่
อืม อ่ามันเป็นเลข อะไรเลขปาก
วงกลมใบเมืองเคิงเลยพี่น้องยูซี่หนึ่งสองขอรอ
ปาก
กำลังเรียนบ้างช่วงนี้ แขกเขาก็เมื่อ
แม่นความเก็บความทำความสะอาดจะได้
เอ
เอ้ย
อย่ายกับเขาก็เมื่อ
ไปเมื่อกี้นี่ครับ
อืม
ไปเมื่อกี้ อ่ะ
น่าจะ
ฮะ
น่าจะน่ามากับฝันเลย นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งกันก็ได้โอ้ย
ไม่ได้ฝ้าวพี่น้อง เฮ็ดคือส่งสีฟ้าแล้วเราปะ
อืมต้องเฝ้าบุรุบุปผาเห็นบ่หกหาลุด
เห็นบ่ฝ้าวไรอ่ะเราปะ
เออ เฝ้าไรหกหาลุดไป
หลอกควันจะฝ้าวไรอ่ะ
อืม
ก็ลุกบึบบับเอาอยู่
บุบุบบับบุบบับเฝ้าไรไป
เรื่องหมดทุกหางว่าบางหัน ให้มาพระเเรื่องหมดอันนี้ทางไหนฝ่ายให้เอฟซีจี
ฮะ แม่
ฝ้าวไรจี
บอก บอกหกหาเป็นเจ็ดหาเธอเฝ้าอะไร
อืม อืมพอเพชรเขียนไว้อยู่พี่น้อง เอามือปืนมันผ่าบ่เห็นง่ายนี่ขายดอกไม้ วันตื่นผูกพี่น้อง
มันท่านท่านได้เห็นอันนี้ไป
ฮะ เป็นยัง
อันนี้ไหมบอกไปเราได้เนาะ
ตัวเอสนี่วะ
นะ อัน
อืม
อันนี้บอกไปต้องว่าเราได้เนาะ
แมนแมน
แม่นบอก
แมนนี่นี่ตัวเอสนั่นนี่พี่น้อง
นะ เนี่ย บอกต้องวดแล้วมันว่า
อืม แมน
มันก็มีเท่านี้ล่ะเลข
คือตัวเอส เอส
เออ
เอสจะคือเป็นสองอะไรคือประเภทเป็นบานพี่น้อง
ที่เขาตีออกไปมีเอียงแน่มี
หนึ่งห้าเจ็ด
อืม
ห้าเจ็ด สองเจ็ด
อืม
เก้าเจ็ด
เจ็ด แมน
แม่นปะ
แมน
เขาตีไปเหมือนนะ จะมีสามชุด จะเป็นห้าเจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ด แต่หนึ่งสองเลขพิเศษพี่น้องผู้ใดมากน้ำเพลินคือจังเอาน้ำเพลินไปสัตว์แล้วปะ
อื
เด็กพิเศษบอกบ่ได้ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบก็เอาชอบก็จัดนั่นบอกว่าเพชร
วันนี้วันที่เท่าไรคือที่โค้งสุดท้ายแล้ว
สามสิบเหรียญมือเรียกออกกันเลย
บ่
แม่น
โอ้
ผมเพชรลงมือลงเว้นพี่น้อง
หลงมือหลงเว้นล่ะ
<laughs> ขายจะของบนบนมือนับมือนับเว้นคือเฮาได้พี่น้อง
เออ โอ้ถึงว่า
โอ้แล้ววะ
เขาก็ยืนยันตามตัวเดิมมันละ
อ่า
คันว่าสัน
ครับ
เนาะ
ครับ
ตามเดิมมันแหละ
เพิ่ม
ก็
นี่เพิ่งเพิ่มเติมปะ พอพอเราพอแล้วมาบอกปะนี่นี่
ไหนไหนไหน ขอดูหน่อย
นี่นี่ นี่พี่น้อง
อ๋อนี่เนาะ
ครับ
ต่องวด อ่า ก็อาจจะพิเศษแน่ก็คือตัวนี้ล่ะ
อืม
อืม เพอเพอ เพอเพอ ฝากศูนย์ไปอีกตัวหนึ่งนี่นี่
อ่ะอ่ะ
เห็นปะ
ศูนย์ใส่
ศูนย์ไป โอ้ จำได้แล้วบาทนี่
น่ะแต่ช็อตเด็ดแล้วพี่น้องไป
ว้าว ฝันยามคืนจำได้แล้ว ฟ้าไว้ไหมที่จำอะไรวะ
ไอ้ยา ช็อตเด็ดอยู่นะอาจารย์แหล่เลยพี่น้องคุณนะ อ่ะ เราจะเขียนไหนเบิ้ง
นึกออกแล้ว
เขียนให้กับมือได้พี่น้องนี่
มันมี ผู้ชายสองคน
อืม
สักอย่างดอกศูนย์ศูนย์ ศูนย์แห้ง
ผู้ชายสองคน
อืม ผู้ชาย
น้องหัวจะสูนแห้ง
อืม อืม ชายสองคน
อืม ชายสองคน
อืม ชายห้าชายหก
ชายห้าชายหก
ชายห้าชายหก สอง ศูนย์สอง
หันไปเขียนทางพ่อเพชรน่ะมันจังสิถนัด
โอ้บ่
เออ
เอาเขียนได้อยู่ได้ล่ะ
เออพ่อเพชรนี่มือ
เขียนได้
พิเศษพิเศษอยู่น่ะ
เขียนได้
อืม
ศูนย์
เขียนหนังสืออยู่เทิร์นก็ได้แต่เราธรรมดาได้พี่น้อง
อืม ผู้ชายสองคน
เออ
อ่าอย่างบอกผู้เป็นศูนย์ เขาหายเป่งเป่งหายอย่างนั้น
ให้พ่อเพชรบ่
บ่หายผู้ใดผู้ ผู้อีกผู้หนึ่งมัน
มานำกันนะ
แม่น
อืม
ชายห้าชายหกเนาะ
แม่น
อาจจะเป็น
หกศูนย์ ห้าศูนย์
อ่าอาจจะเป็นตัวนี้หรือเป็น
อืม
หรือเป็นตัวนี้เนาะ แม่นหกป่ะนี่
หก
เบิ่งทางนั้นมันเลขหกป่ะ
เดี๋ยว โมชั่นนั้นเป็นเก่าแล้ว
ฮะ
เป็นเก่าแล้ว
เอา
<laughs>
โอ้ยหนอเอา มันต้องเป็นสิเนาะ
แมน
จังสิบ่ ปานนั้นว่าเขียนอันกำลังได้ติ
เออนั่นน่ะก็เป็นแมนนั่นเป็นหกพี่น้อง
จังสิบ่ โอ้ยหนอ
อืม ที่เพิ่มเติมมาหาศูนย์หกศูนย์
อ่า ครับ โอ้ย
อืมมันเป็นแน่นี่มันประเภท
ล่าสุดเมื่อคืนเด้อ
เออเอออาทิ
มันสิเป็นจังซี่
เออ
แต่ แต่ตัวนี้มันมันนำมาเนาะ
เออ
เห็นบ่
ครับ
เพราะว่าศูนย์เด้
อืม
สองคนนี่ศูนย์นี่ ศูนย์ให้ ผู้ชายสองคน ผู้ชายนามห้านามหก
อืม
เด้อ บ่หากับหกมันบ่
แมน
มันเห็น สองก็คือสองมันบ่
นี่ สองแน่นอนเลยแหละตัวนี้
สองก็คือสอง
เบาแล้ว
นี่แหละพอเตียว
ว่ามันก็เข้าทางสามตัวเลยแล้วพอเพชรเนี่ยนี่
ฮะ ดักเตียวเอง
มันก็จะเป็นพอเนี่ยเพชรพอเพชรเห็นไหมนั่นนี่มันก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ห้าสอง
นั่นล่ะ
หรือสองห้าศูนย์เห็นปะ
อ่าบ่ตีบ่ตีให้หาเอาเองเลย
แต่ว่าเป็นนั่นนี่
เป็นแนวนี้
อืม มาพี่น้องพี่น้องจะซุ่มให้เบิ่งพี่น้องนี่ได้พี่น้องเด้อเป็นว่ามันเป็นลักษณะนั่นนี่
ประมาณนั้นล่ะ
นี่พี่น้อง เอฟ ซี นี่พี่น้องนี่นี่นี่เพิ่นมาให้เป็นลักษณะนั่นนี่
ผมเพิ่งนึกความฝันออกเมื่อคืนนี้เอง
อืม
ฝันเมื่อคืนนี่นะ
เป็นเลขทะเบียนรถก็ได้ได้พี่น้องนี่ ศูนย์หกนี่ก็ได้ สองศูนย์หกนี่ก็ได้ สองศูนย์ห้านี่ก็ได้ เป็นแบบประเภท เพราะว่าสองคนเนี่ยศูนย์มาเลยเด้ เห็นปะ
แต่ว่า ปลามีเจ็ดสามบ่
บ่มีบ่มี
<laughs> บ่
อืม
มัน ฝันเมื่อนั้นที่ว่า เริ่มแรกเลยนะ
อืม
ที่ว่าขาย เขามาสั่งไก่มาขอซื้อไก่มันมันมีไก่อยู่
แม่นแม่น
เจ็ดชิ้นมันบ่
แม่นแม่น
อ่า มันมีไก่อยู่อยู่เจ็ดมันบ่
ครับ
ที่นี่ อ่า นับนับเบิ่งอ่ะมีเจ็ดแล้วก็ขึ้นต่อมาน่ะมี มีปลาไว้มากปลาแหลบบ่ได้มากว่ะ
อืม อืม
บ่ได้มาอัปเดต แต่ว่าผมบอกปลาไว้ไปแล้ว
มีสามเจ็ดเพิ่ม
แม่น
อืม
มีสามเจ็ด
เขียนสามเจ็ดลงน้ำเนี่ย
เพิ่มอีกตัวหนึ่งเด้อ
อ่า
เพราะว่า
ครับ
ขึ้นต่อมาน่ะ เขามาขึ้นต่อต่อจากเจ็ดนะ
ครับ
เนี่ย มันที่เป็นจังซี่ คือนั่นมันได้เจ็ดมันบ่
แม่น
ป่านนี้ขึ้นต่อมาน่ะ เขามาขอซื้อไก่น่ะสามตัว
อืม
นี่มันเป็นจังซี่
นี่นี่เป็นที่มาเนี่ยสิ
ก่อน อ่า ได้ได้ตัวนี้แล้วก่อนเมื่อคืนนี่มันมัน
อ่า
มันจังซี่
เพิ่นมาให้สามตัว
อ่า
สิเป็นสามสิเป็นศูนย์ห้าสอง ศูนย์หกสองหรือสองหกศูนย์อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่แหละนี่แหละนี่แหละ เขาตีออกมาบนประเภทเนาะตีออกมาก็จะเป็นชุดสามตัวก็จะเป็นแค่นี้แหละพี่น้อง เอฟ ซี เป็นไปได้ก็คือ หก
ศูนย์ห้าสอง
ฮะ ศูนย์ห้าสองวะ ศูนย์
ศูนย์หก
ห้า สองศูนย์หกสองนี่เป็นได้แค่นี้นะพ่อเพชรเนาะ
แม่น
โอ้
นั่นล่ะ ม่านนั่นล่ะ
อืม
อืม
อ่าจบมันลำด้วยครับพี่น้องเอฟ
ซับ
ซี ทุกท่าน
ซับเอาเด้อ
ฮะ
ซับเอาเด้อ
ครับ
เผลอๆมันโผล่พวดมันตำแหน่งตัวนี้นะมันสิ
สลับตำแหน่งกัน
อ่ามันสิสลับตำแหน่งกันเนี่ย
อ๋อ
ฮะ เพราะว่าผู้ชายสองคน
ครับ
ผู้ชายสองคน
อืม
ศูนย์แห้ง
อืม
เลยเอาศูนย์ขึ้นนานบ่
ครับ
แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็น หกสองศูนย์ก็ได้
อืม
เห็นบ่
แม่นจะไปอยู่ในภายในสามตัวนี้ละ
อ่าไม่ให้ทำตัวนี้
อืม อ่าพี่น้องฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพ่อเพชร
เอา เอาเห็นยันบ่
บอกฝันสู่ฟัง
ครับ
สมมันลำด้วยครับพี่น้องเอฟ
ครับ
ซี เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเนาะพ่อเพชรเนาะ
ครับ
อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า
โชคดีสู้คู่สู้คน
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ